กลับเข้าสู่ช่วงที่สองรายการ Fit to You กันต่อค่ะ อยู่กับดิฉันพัชรากันที่มาและคุณหมอณัฐธีรื่นกลิ่นกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงถามตอบปัญหาสุขภาพ ช่วงที่แล้วเราพูดคุยกันไปถึงผลิตภัณฑ์จาก New เค ซี Life ผู้สนับสนุนรายการใจดีของเรา นั่นก็คือสบู่ Fit to You อย่างที่คุณหมอบอกไปนะคะว่าถ้าอยากจะรู้เรื่องราวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ
ครับครับ
อ้าวสำหรับโรคที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ อย่างเราได้เคยนำเสนอเรื่องของอาหารในหน้าร้อนไปนะคะ ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยเช่นกันค่ะว่า นอกจากเรื่องของอาหารที่ห้ามรับประทานหรือว่ามีความเสี่ยงในหน้าร้อนทำให้เกิดโรคอุจจาระร่วง รวมไปถึงโรคบิดต่างๆ แล้วมีโรคอะไรอีกบ้าง
ใช่ครับ
ที่มากับหน้าร้อนแบบนี้ค่ะคุณหมอ นั่นก็คือโรคลมแดดหรือว่า heat stroke นั่นเองอ่าหลายท่านอาจจะแปลกชื่อนะคะ heat stroke แต่ถ้าเป็นลมแดดนี่รู้จักกันดีเลยนะคะอ่าโรคนี้มีสาเหตุมาจากอะไรคะคุณหมอ
ครับ ครับ ครับโรคนี้จะเกิดในฤดูร้อนนะครับ
ฤดูร้อนเลย เพราะว่าลมแดดก็บอกอยู่แล้วไม่ใช่ว่าลมฝนลมหนาว
ครับ <laughs> สังเกตดูว่าช่วงรายการเรา
<laughs> แดดเลยค่ะ
อ่าประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเตรียมรับ
หน้าร้อนเลย
เทศกาลสงกรานต์
สงกรานต์ <laughs> อ่าวันนี้ก็ลมแดดแล้ว
มีทั้งอาหารในหน้าร้อนนะครับ แล้วก็ ใช่โรคที่มากับหน้าร้อนนะครับตั้งแต่พวกสุนัขบ้าหรือว่าอ่า
ใช่ค่ะ
อ่าอุจจาระร่วงนะครับ
อุจจาระร่วงต่างๆค่ะ
โรคที่จะเกี่ยวกับหน้าร้อนอีกอันอันนี้ก็คือ heat stroke หรือลมแดด
อืม
พวกนี้ก็จะเกี่ยวข้องนะครับอาการหรือสาเหตุเนี่ยจะมาจากการออกกำลังกายที่รุนแรงนะครับอย่างพวก
ออกกำลังกายมากเกินไป
มากเกินไป
อืม
นะครับอย่างเช่นพวกทหารฝึก
ค่ะ
ฝึกหัดเนี่ยจะโดนครูฝึก
<laughs> ฝึกหนักเลย
เขาเรียกอะไรครูฝึกเล่นซะจนแบบเออ
ค่ะ
จนกว่าจะ
อ่า
สำเร็จตามที่แกต้องการ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะมีโอกาสเป็นลมแดดได้
อ๋อก็คือออกกำลังกายมากเกินไปแล้วก็ตากแดดเยอะๆ
ใช่ครับใช่
อื ม
เสียน้ำเยอะพวกนี้ก็จะมีโอกาสเป็นลมแดดได้ง่าย
ค่ะ อ๋อ เหมือนกับเป็นลมไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ก็คือมีโอกาสอาจจะหมดสติได้นะครับ
อืม ค่ะ
มีวูบไปฮะวูบไป
ก็คือเจออากาศร้อนมากๆ ออกกำลังกายหนัก
ใช่ครับเสียเหงื่อมาก
เสียเหงื่อมาก
ครับ
อืม นี่ก็คือสาเหตุนะคะ คุณผู้ชมบางทีเราคิดว่าเป็นอยู่ๆก็เป็นลมไปเฉยๆหรือเปล่า เพราะว่าตากแดดร้อนๆ แต่ที่จริงแล้วการออกกำลังกายเยอะก็เกี่ยวข้อง
ใช่ครับใช่
ไม่ได้พักผ่อน อ่า
หรือก็มีการตากแดดนั่นเองนะครับตัว
ค่ะ
heat stroke นี่ส่วนใหญ่จะอยู่กลางแจ้งนั่นเอง อาการที่เป็นก็คือมีการออกกำลังกายจากกลางแจ้งเป็นหลัก
อืม ร้อนถึงกี่องศาคะคุณหมอถึงจะเป็นลมแดดได้เลย
โอ้อันนี้ บอกไม่ได้ครับแต่ร้อนมากแน่นอน
<laughs> แต่ร้อนมากเลย
ครับครับโอกาสที่จะเป็นในร่มอย่างสมมติมีการออกกำลังกายในร่มเนี่ย
ค่ะ
จะไม่ค่อยเป็น
เออ
ต้องต้องมีแดดเข้ามาเป็นตัว
<laughs> อ่า
ตัวที่ทำให้เราเกิดโรค heat stroke นี้
ค่ะ อาการการเป็นจะเป็นไงคุณหมอเป็นลมไปเลย หรือว่ามีอาการชักหรือว่ายังไง
ก็คือเป็นลม ก็ก่อนก่อนจะเป็นก็มีการหน้ามืดก่อนนะครับ
หน้ามืดอ่า วิงเวียนศีรษะ
ครับแต่ไม่อาจจะไม่ทันจะบอกครูฝึกหรืออาจจะไม่ทันจะบอก
<laughs> เพื่อนเพื่อนอ่า
ผู้เล่นด้วยกันนะครับเพราะว่าบางทีตอนที่เราวูบไปเนี่ยไม่ทันที่จะบอกนะครับ
ค่ะ ก็คือมีอาการหน้ามืด หมดสติเป็นลมลงไปเลย
ใช่ครับใช่
แล้วแบบนี้คนรอบข้าง เวลาเจอแบบนี้จะต้องมีการปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ เวลาเจอคนเป็นลมอย่างนี้
ก็ ก็บางทีก็ต้องใช้น้ำช่วย
อ๋อ
เพราะว่าร่างกายเขาเสียน้ำเยอะแล้วก็อุณหภูมิในร่างกายสูง
ให้ดื่มไม่ใช่สาดใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับใช้ใช้ดื่มใช้เช็ดตัวนะครับ
<laughs> ดื่มเช็ดตัวนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าบางคนเห็นคนเป็นลมรีบเอาน้ำมาสาดเลยเหมือนเล่นสงกรานต์ก็ไม่ใช่นะเออ
ครับ หรือไม่ก็ถ้าถ้าเป็นผู้ชายด้วยกันก็อาจจะมีการถอดเสื้อผ้าออกเพื่อเพื่อไม่ให้ร่างกายเขา
อ๋อให้ร่างกายแบบปลอดโปร่งสะอาดเลยผ่อนคลายอ๋อ
ผ่อนคลายใช่ฮะให้ให้ลมเย็นนะครับอากาศถ่ายเทได้สะดวก
ค่ะ ก็คืออย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าเจอคนเป็นลมแดดปุ๊บอย่างแรกเลยก็คือต้องมีการเขาเรียกว่าการคนออกไปก่อนอย่าให้
อ่าอย่ามุง
อย่ามุงให้มีอากาศถ่ายเทให้มีอากาศหายใจแล้วก็คอยดูว่าเสื้อผ้าเป็นยังไงรัดเกินไปไหม
ครับ ใช่ครับ อ่าแล้วก็หา น้ำมาเช็ดให้เขานะครับ
อ่าเช็ดตัวนะคะแล้ว
อย่าลาดลงไปทีเดียวนะ
<laughs> รัดนี่ก็ไม่ใช่นะคะแล้วก็หายาหม่องยาดม
<laughs> ครับ หายาดมมา
ต่างๆมาช่วย
ครับ
อ่าแล้วก็ช่วยให้มีอากาศอย่างที่บอกไป
ครับ คืออาจจะไม่ได้เป็นทุกคนนะครับก็เลยไม่ไม่ต้องกังวลอะไรอาจจะมีเกี่ยวกับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลด้วยที่เกิดลมแดด
อืม เป็นได้ทุกคน
เป็นได้ทุกคนก็อยู่ที่ช่วงนั้นเราอาจจะเพลียหรือว่า
อืม เพลียพักผ่อนไม่เพียงพอ
พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วเราไปออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นได้มากกว่าคนอื่น
ค่ะ อืม ค่ะอย่างที่คุณหมอบอกไปนะคะว่าหากว่าเป็นกับตัวเองหรือว่าคนรอบข้างก็ต้องมีการเรียนรู้วิธีในการช่วยเหลืออ่าการคนออกไปก่อน
ใช่ครับใช่
ให้มีอากาศถ่ายเท
ครับ
นะคะหายาดมอะไรพกติดตัวหากรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบหน้ามืดบ่อยก็ควรที่จะหายามาติดตัวไว้บ้างบางคนเกี่ยวกับโรคความดันมีไหมคะคุณหมอที่จะเป็นโรค
<laughs> มีครับมีก็มีโอกาสเป็นสูงกว่าคนอื่น
อ๋อ
แต่คนที่เป็นโรคความดันเนี่ยมักจะรู้ตัวอยู่แล้วจะไม่ออกกำลังกายกลางแจ้ง
อ่า
นะฮะคือหลบไปก่อนละ
หลบหลบแดดไปเลย
ใช่ครับใช่
ค่ะมาถึงที่เรื่องของการป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคลมแดดกันบ้างค่ะคุณหมอต้องมีการทำยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนหนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ
ไม่ออกกำลังกายกลางแจ้ง
อย่าออกกำลังกายหักโหม
อ่ากลางแจ้งอย่างที่คุณหมอบอกนะคะช่วงเวลาออกกำลังกายที่ดีที่สุดควรจะเป็นในช่วงของตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นไหมคะ
นะฮะ ใช่ครับใช่
ไม่ใช่ว่าตอนกลางวันแดดร้อนๆ
ครับ
ออกไปเล่นออกกีฬาก็ไม่ใช่นะเออ
แต่พวกที่อ่าอย่างเช่น
ค่ะ
ครูฝึกทหารอะไรส่วนมากเขาจะไม่ไม่เน้นเวลา
อืม ไม่ใช่เวลา
ใช้ได้ทุกเมื่อ
อันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งนะคะเออ
ใช่หรือว่า อ่านักเรียนนักศึกษาที่ชอบออกกำลังกายตอนเที่ยงก็ต้องระมัดระวังเรื่องลมแดดเป็นหลักเพราะว่าแดด
ค่ะ อืม
เมืองไทยในหน้าร้อนนะครับ
ค่ะ
จะเป็นแดดที่แรงมาก
ใช่แรงมาก
แล้วก็มี รังสีซึ่งอาจจะทำลายในระบบผิวหนังเราได้มากด้วยนะครับ
อืม วิธีแรกก็คือหลีกเลี่ยงการออกกำลังกาย
ครับหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับถ้ารู้ว่าร่างกายเราไม่พร้อม
กลางแจ้ง อืม ควรที่จะตอนเช้าเช้าก็คือประมาณตีห้าหกโมงเจ็ดโมงอ่าแบบเช้าเช้าแบบสูดอากาศโอโซนเข้าไปเต็มที่เลยเย็นเย็นนี่ก็เอาประมาณสักที่แบบพระอาทิตย์เริ่มที่จะตกอืม
อ๋อเช้ามากใช่ครับ ใช่ครับ กำตก ใช่เริ่มตก
อันนี้ก็จะดีกว่านะคะ อย่าไปออกแดดแรงๆหรือเดี๋ยวนี้ออกกำลังกายแบบใหม่ หลายคนชอบไปเล่นฟิตเนสกัน
หาฟิตเนสในร่มก็มีครูก็เลยไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับมีเทรนเนอร์หรือวิ่งตามสวนสาธารณะตอนเย็นๆผมว่า
ใช่ค่ะ มีเทรนเนอร์ <laughs> ปั่นจักรยาน
บรรยากาศดี
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่า นี่แหละค่ะวิธีแรกนะคะในการป้องกันตัวเองจากโรคลมแดด นอกจากนี้การดื่มน้ำก็ช่วยได้อืม
ใช่ครับต้องช่วยได้ครับเพราะว่าอาจจะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาไปสักพักหนึ่งเราก็ควรจะสลับกับการดื่มน้ำ
ค่ะ อ๋อ
บางคนเขาเรียกอะไรอ่ะบ้าวิชาบ้าพลัง
<laughs> บ้าพลังไม่ยอมพักไม่ยอมดื่มน้ำเลย
ไม่ยอม ไม่ยอมพัก ใช่ครับก็อาจจะมีอาการช็อกหมดสติไปโดยที่เราไม่รู้ตัว
เออ อ๋อ
นะครับพวกบ้าพลังมี
ค่ะ เขาบอกว่าก่อนที่จะออกกำลังกายก็ควรที่จะดื่มน้ำก่อนไหมคะคุณหมอ
ดื่มน้ำก่อนแล้วก็ต้อง
อืม
มีการ warm up ร่างกาย
อ่า
นะฮะ
วอร์มนี่แหละค่ะสำคัญบางคนนี่อยู่ๆก็ลงสนามไปเลยวิ่ง
สำคัญครับ ครับ
บางทีก็ตะคริวมาละเป็นลมมาละ
อ่าที่จะตามมาจาก heat stroke อีกโรคหนึ่งก็คือตะคริวนะครับเพราะอาจโรคตะคริวนี่เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อลายบริเวณกล้ามเนื้อต่างๆอย่างเช่นที่น่องอะไรเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ขาดออกซิเจนนะครับมีคาร์บอนไดออกไซด์มากก็เลยเกิดตะคริว
อืม ก็คือเลือดไหลเวียนไม่ทัน
ใช่หายใจไม่ทันนั่นเองเอาออกซิเจนไปเลี้ยงไม่ทันนะฮะ
อ่า เออนี่นะคะ ต้องระวังต้องมีการ warm up กันก่อนนะคะ อย่างน้อยก็เขาเรียกว่าวิ่งสักหน่อยหนึ่งก่อนแบบอยู่กับที่ หรือว่าเขาเรียกว่าออกแบบกำลังกายแขนซ้ายขวาไป
ครับเพราะว่าในน้ำเราเนี่ยมันสูตรทางเคมีมัน เอช สอง โอ ใช่ไหมฮะเอช
ค่ะ
ทู โอ
เอช ทู โอ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้ำในร่างกายเราขาดเนี่ยตัวออกซิเจนมันไปไม่ถึงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
มันเหลือแต่ไฮโดรเจน
อ่า
โอกาสที่จะเป็นตะคริวนะครับแล้วโอกาสที่จะเป็น
<laughs>
heat stroke นี่เยอะนะครับเพราะร่างกายขาดน้ำ
อ่า วอร์มก่อนแล้วก็ดื่มน้ำประมาณสักแก้วสองแก้วก็พอนะคะ
ครับไม่ให้จุก
ไม่ให้จุกไม่ใช่ว่าดื่มเป็นลิตรเลย
<laughs> เดี๋ยวจะไม่ใช่ heat stroke แล้วกลายเป็นจุกก่อน
เออกลายเป็นจุกไปนะคะ
ครับ
อ่า นี่ก็คือสองวิธี วิธีแรกนะคะ ก็คือเรื่องของการหลีกเลี่ยงออกกลางแจ้ง
ครับ
วิธีที่สองก็คือดื่มน้ำแล้วก็การวอร์มร่างกายก่อนนะคะ
ดื่มน้ำฮะ ใช่แล้วก็ ควรจะเช็คแล้วก็ตรวจสอบโรคประจำตัวของเราด้วยนะครับบางโรคนี่ไม่เหมาะกับการออกกำลังกายกลางแจ้ง
อืม อย่างหอบหืดก็หนัก
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ไม่ได้
ต้องหลีกเลี่ยง
อ่า
นะครับ
อ่า การสวมใส่เสื้อผ้าก็สำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่การสวมใส่เสื้อผ้าที่หนาหรือว่าการใช้ผ้าประเภทอะไรอะไนล่อนซึ่งมันเป็นการ
ฟิตไป
อ่ามีการ
อืม
ขับถ่ายของระบบน้ำในร่างกายหรืออากาศจากตามผิวหนังไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดโรค
ค่ะ อืม
heat stroke ได้ง่ายนะครับ
อืม เสื้อผ้าที่ควรจะใส่ออกกำลังกายต้องเป็นยังไงคะคุณหมอ
ก็เอาแบบใส่สบายๆนะครับ
ชุดกีฬาอ่า
ชุดกีฬา ให้มันโปร่งหน่อย
ให้โปร่งนะคะ ไม่ใช่แบบโอ้โหฟิต
ฟิต <laughs> ไม่ต้องฟิตเหมือนรายการเรามาก
กระชับเลย เออ หลายคนนี่บางทีสุภาพสตรีบางท่านไปออกกำลังกายนี่โอ้โหแบบโชว์สรีระเลย
ครับฟิต
บางทีก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเอาแบบใส่สบายสบายดีกว่าเพราะว่าเวลาออกกำลังกายเหงื่อใครต่างๆไหลย้อยเลยอ่า
ครับ ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพกขวดน้ำ
ขวดน้ำประจำตัวไปเลย
นะครับถ้า ถ้าเราวิ่งนะครับถ้าเราวิ่งคือถ้าเล่นกีฬาที่เป็นกติกานี่ก็คงพกลงไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับอาจจะวางไว้ตามข้างสนามหรืออะไรประมาณนี้
<laughs> แล้วก็ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆด้วยใช่ไหมคะอ่า
หาหาถ้าเสื้อเสื้อผ้าสีเข้มเนี่ย ความร้อนหรือแสงแดดมันจะอมดูดเอาไว้มาก
จะดูดความร้อนเข้ามาหาร่างกาย
และดูดได้นานด้วย
อืม
ร่างกายเราก็มีโอกาสที่จะเป็นลมได้ง่ายนะครับ
เลือกเสื้อผ้าสีอ่อนๆนะคะแล้วก็ไม่ฟิตกระชับมากเกินไป
หาไม่ฟิตกระชับมากเกินไป
เอาแบบใส่สบายแบบวิ่งสบายอย่างเงี้ยเอออย่างนี้ดีกว่านะคะอ่ะมากันที่อีกหนึ่งอย่างก็คือเขาบอกว่าก่อนออกจากบ้านนอกจากอย่างที่บอกว่าต้องมีการวอร์มแล้วก็เลือกเสื้อผ้าซะหน่อยนึง
ฮาใช่ครับ ครับ ครับ
ดื่มน้ำสัก หนึ่งถึงสอง แก้วมีครีมกันแดดต่างๆก็ดีด้วยอ่า
ใช่ครับแดดเมืองไทยโดยเฉพาะหน้าร้อนนะครับเดือนหน้านี่ต้องระวังเลยพกพกครีมกันแดดไปทุกที่ก็ดีนะครับโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะครับ
ค่ะ ต้องทายังไงบ้างคะคุณหมอครีมกันแดด
ก็ก่อนออกจาก
ก่อนออกจากแดดสักสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมง
ครับ ก่อนที่จะไปพบแดดสักสิบห้านาที
ไม่ใช่ว่าทาปุ๊บออกไปปั๊บอันนี้ไหม้กว่าเดิมอีกนะคะคุณผู้หญิงคะ
ครับมันจะเบิร์นได้
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะเกี่ยวกับโรคลมแดดรวมไปถึงวิธีการป้องกันในหน้าร้อนแบบนี้ก็นำวิธีของเราไปใช้ได้เลยนะคะก่อนจะออกกำลังกายออกจากบ้านก็ต้องมีการดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
<laughs> ครับ ครับเสร็จแล้วก็ใช้สบู่ชำระล้างร่างกายหลังเล่นกีฬา
Fit to You Aroma Therapy ใช้แล้วฟิตกระชับกลิ่นหอมโดนใจผัวรักผัวหลง
ครับ
<laughs> นี่แหละค่ะขอบคุณคุณหมอณัฐธีมากที่เข้ามาพูดคุยกับเราวันนี้ทั้งรายการเลยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ
เช่นเคยนะคะติดตามรายการ Fit to You ของเราได้แบบนี้เป็นประจำที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วก็กล่อง จี เอ็ม เอ็ม หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ค่ะรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าแฟนเพจของ Fit to You ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีของเราเช่นเคยค่ะจาก New เค ซี Life ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จาก Sinvi Beta Glucan บี วัน รวมไปถึงสบู่สมุนไพร Fit to You ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ดิฉันพัชรากันที่มาและคุณหมอณัฐธีรื่นกลิ่นลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ